หรอก โอ้ ในที่สุดเจ้าก็แพ้ข้า เจ้าแพ้ข้าแล้ว จริง น้องบีม สวัสดีครับเพื่อนๆกันเร็ว
คะ
น้องบีมครับ วันนี้น้องบีมจะมา รีวิวอะไรครับ
ไม่เปิดแล้ว
ของเล่นอีกแล้วรีวิวหุ่นยนต์ หันมามองกล้องด้วยน้องบีม น้องบีมจะมารีวิวหุ่นยนต์นะครับไหนป๊าดูหน่อย
ไอเวลของเล่น
หุ่นยนต์ก็จะมี3ตัวนะครับสีแดงสีดำสีฟ้าเรามาแกะกันเลย
ติดเล่นที่ฟ้า
แกะกันเลยแกะเลยครับ
เอาเลยแดงแล้ว
แกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้าว ปึ๊บนี่ ตัวนี้ หุ่นยนต์เราจะใส่ดาบให้ไปใส่ดาบเข้าไปก่อน ให้แม่มาช่วยใส่เร็วบีม ใส่ดาบเข้าไป เดี๋ยวประกอบดาบก่อนนะครับ นี่ไง ใส่เข้าไปแล้วดาบโอ้นี่ ใส่แต่มันจะล็อกยังไง ใส่ดาบอันนี้ โน่ใส่ไง หุ่นยนต์3ตัวชอ เอาหุ่นยนต์สู้กับน้องบีมเลย หุ่นยนต์3ตัวจะลุมสู้กับบีมนะครับจึง จึงจึง จึง ชง ของบีมมี1ตัวของป๋ามี2ตัวนะ มาสู้กันแชงแชง โอ้ย ล้มล้มล้ม โอ้โห เจ้านั้นเก่งกาจยิ่งนัก ข้าโมโห ข้าจะไปแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ ข้าจะรวมร่างกัน2ตัว ให้ออกมาเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ เจ้าจงรอข้าสักครู่เจ้าเด็กบีม เดี๋ยวข้ามาแป๊บหนึ่ง แวบ แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์มาสู้กับเจ้าแล้วเด็กบีมมา เลยจ้า ชิง เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกข้าตัวใหญ่กว่าเจ้าเยอะนะ ชิง เจ้าจะหนีไปไหน มา เฮ้ยข้ามีดาบดาบข้าใหญ่มาก มา เด็กบีม เจ้ามานี่ เจ้าจะ เอาอะไรมาสู้กับข้า จริง จึงจึงแทง นี่ หั่นเจ้าเป็นชิ้นชิ้นแฉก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  ฮ่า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  เจ้าจะไปหาดาบใช่ไหม ดาบเจ้ามีกี่อันเอามาเลย เอามา ดาบเจ้ามีกี่อัน โอ้โหเป็นไงล่ะ ข้า ขนาดข้ายังไม่ได้สั่งเจ้าไปไกลเจ้ายังล้มลงไปนอนเลยเห็นไหม เจ้ายอมแพ้ข้าหรือยัง จะหนีไปไหน จึงจึงจึง จึง จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ยอมแพ้หรือยัง ยอมแพ้หรือยัง เจ้ายอมแพ้หรือยัง โอ้บีม เจ้ายอมแพ้หรือยัง เจ้าสู้ข้าไม่ได้
อ้าวตอนนี้น้องบีมสู้ป๊าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวน้องบีมจะไปแปลงร่างนะคะ
เราจะแปลงร่างเป็นอะไรข้าไม่กลัวเจ้าหรอก
เดี๋ยวรอดูว่าบีมจะแปลงร่างเป็นอะไร น้องบีมแปลงร่างเป็นปิกาจูยักษ์
โอ้เจ้าแปลงร่างเป็นปิกาจูยักษ์มาสู้กับข้า ถือไว้ เจ้าแปลงร่างเป็นปิกาจูมาสู้กับข้าใช่ไหม นี่เจ้าจงลุกขึ้นมาแชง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 ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วปิกาจู ถ้าไม่ลุกข้าจะหนีเจ้าไปแล้ว อ๋อเจ้าสู้ข้าได้ไหม บีมเราจะหนีไปไหน หนีไปไหน เหยียบเจ้า หนีไปไหนหนีข้าไม่พ้นหรอก โอ้ ในที่สุดเจ้าก็แพ้ข้า เจ้าแพ้ข้าแล้ว จริง